Lizardon EX เนี่ยยังคงเป็นการ์ดที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดในเกมอยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดที่อัปเดตเข้ามาตั้งแต่ซองแรกนั่นก็คือ Genetic Apex แต่ว่าก็สามารถเอามาใช้สู้กับซองล่าสุดอย่าง Mega Rising เนี่ยได้เป็นอย่างดี เอาไปใช้งานร่วมกันกับการ์ด support นิดหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะตบการ์ด meta ในปัจจุบันเนี่ยได้ทุกใบกันเลยทีเดียว ดังนั้นหากใครที่อยากย้อนกลับไปเล่น deck Lizardon EX อีกครั้ง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck Lizardon EX นั้นก็จะยังคงเป็น deck ที่เก่งในช่วงกลางถึง late game อยู่ดีนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการ set up board พอสมควรเลย ถึงแม้ว่าดวงในการจั่วการ์ดช่วงต้นเกมจะค่อนข้างดี แต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ Lizardon เนี่ยต้องใช้ Energy เป็นจำนวนมากในการสร้างความเสียหาย ยังไงซะก็ยังคงต้องเสียเวลาในการ set up board ด้วยการชาร์จจี้อยู่ดีนั่นเอง ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ list card กันดีกว่า ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับของเดิมเลย แต่ว่าก็จะมีการ์ดจาก patch ใหม่นะครับมาเสริมทัพทำให้เล่น deck นี้เนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นเอง เริ่มต้นกันที่การ์ดชุดแรกแน่นอนแหละครับว่าก็จะต้องเป็น Lizardon EX นะครับจากซอง Genetic Apex เป็นจำนวน สอง ชุดด้วยกัน โดยผมจะใส่เป็นการ์ด stage สองนะครับเข้ามาเป็นจำนวน สอง ใบ ใส่การ์ด basic นั่นก็คือฮิโตคังเงะนะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็ stage หนึ่งอย่างลิซาโดอีกเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับก็จะใส่เป็นลิซาดอนธรรมดานะครับจากซอง Genetic Apex เหมือนกันเนี่ยเข้ามาด้วยเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ เอาไว้ใช้เวลาที่เจอไก่เหลือง หรือว่าถ้าจั่วไม่ได้เป็นลิซาดอน EX สักทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานการ์ดใบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยก็สร้างความเสียหายได้รุนแรงไม่แพ้กันกับ Lizardon EX เลยทีเดียว สุดท้ายนะครับก็คือ Fire EX หรือว่านกไฟนั่นเอง เป็นการ์ดที่มีหน้าที่ในช่วงต้นเกมค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืนรับ damage ในช่วงต้นเกม แล้วก็ช่วยชาร์จจี้ให้กับ Lizardon EX ได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับถ้าเราทำ Lizardon EX ไม่ได้สักทีเนี่ยเราสามารถที่จะติดจี้ให้กับ Fire ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้สร้างความเสียหายด้วย Move สอง ได้อีกด้วย คือผมจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยการใช้ Fire สร้างความเสียหายเนี่ยเราไม่ต้องเสียดาย Energy เลยครับ เพราะถึงแม้ว่า Fire EX เนี่ยจะถูก knock out ไปไอ Energy ที่เสียไปเนี่ยเราสามารถกู้คืนกลับมาติดให้กับ Lizardon ได้ ด้วยการใช้ Flame Pad นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่รู้สึกว่าเราต้องการที่จะใช้ Lizardon สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยก็อาจจะต้องสัก สอง ครั้งเนี่ยสุดท้ายแล้วการชาร์จจี้ให้กับ Lizardon ไว้อยู่ที่ประมาณ ห้า จี้เนี่ยมันก็ยังคงเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับ Lizardon EX อยู่ในการที่จะสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องนะครับ ทีนี้จบในส่วนของการ์ด Pokemon ไปแล้ว เรามาดูการ์ดไอเทมแล้วก็การ์ด support กันบ้างครับ ก็จะมีเป็นโปเกบอลครับ เป็นจำนวน สอง ใบ มี Rare Candy ครับ สอง ใบ มี Flame Pad เป็นจำนวน สอง ใบครับ อย่างที่บอกว่าเอาไว้ใช้กู้จี้ให้กับลิซาดอน คือการกู้จี้ในที่นี้เนี่ยมันใช้ได้หลายกรณีมากๆนะครับ อ่ะ อย่างเช่นอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราติดจี้ สาม เม็ดให้กับไฟเยอร์แล้วไฟเยอร์ถูกน็อกไปเนี่ย เราก็สามารถใช้ Flame Pad กู้จี้ไปให้ลิซาดอนได้ หรือไม่เราอาจจะติด สอง จี้ให้กับไฟเยอร์นะครับ แล้วก็ retreat กลับเพื่อเอาลิซาดอน อี เอ็กซ์ เนี่ยขึ้น Active Zone ไป แล้วก็สามารถที่จะเอาจี้ที่ถูกดิสทิ้งจากการ retreat ตรงนั้นนะครับ มาติดให้กับลิซาดอนได้ หรือสุดท้ายเลยก็คือเวลาที่เราใช้ลิซาดอนสร้างความเสียหายด้วย move ที่สองนะครับ มันจะทำการดิสจี้ออกไปเป็นจำนวน สอง เม็ด แล้วก็สามารถที่จะใช้ Flame Pad เนี่ยในการกู้จี้กลับมาให้ลิซาดอนได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีเพียงแค่ สอง ใบเท่านั้น ดังนั้นนะครับเราก็ควรที่จะต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ที่น่าจะส่งผลให้เราชนะเนี่ยได้มากที่สุดนั่นเอง ที่เหลือนะครับก็จะเป็นการ support ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Professor Research นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ Giovanni ครับเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ Giovanni นี่ก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่สำคัญมากๆนะครับเพราะด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยพวกการ์ดร่างวิวัฒนาการ Mega เนี่ยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อยสิบ หน่วย แต่ว่าลิซาดอนเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ สองร้อย เท่านั้น นั่นก็หมายความว่าหากเรานะครับต้องการที่จะ one hit พวกร่างวิวัฒนาการ Mega เนี่ยเราก็ต้องใช้งานลิซาดอนร่วมกันกับ Giovanni นั่นเอง นอกจากนี้ Giovanni เนี่ยยังสามารถเอาไว้ใช้เคาน์เตอร์ไก่เหลืองได้อีกด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอาจจะ evo ลิซาโดนะครับ แต่ลิซาโดใบนี้เนี่ยมันทำ damage ได้แค่ หกสิบ แต่ว่าไก่เหลืองเนี่ยมี damage เจ็ดสิบ ถ้าเราใช้งานร่วมกันกับ Giovanni ก็จะเป็น เจ็ดสิบ หน่วยพอดี ดังนั้นนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง evo เป็นลิซาดอนใบนี้ก็ได้ แต่ขอแค่มีลิซาโดใบนี้บวกกับ Giovanni ก็จะสามารถ one hit ไก่เหลืองได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาก็คือซาบีน่าครับ น้องเมย์แล้วก็กูสมานะครับ น้องเมย์เนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่าสามารถที่จะช่วยรีมือได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำลิซาดอนได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนกูสมาเนี่ยก็เอาไว้ใช้ถอดไอเทมครับ อาจจะถอดเป็นผ้าคลุมนะครับ หรือว่าอาจจะถอดเป็นพวกหมวกสะท้อนต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานนะตอนนั้นว่าควรที่จะต้องใช้ไหม และนี่แหละครับก็คือ list การ์ดทั้งหมดครับของ deck Lizardon อี เอ็กซ์ ผมดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสหยิบเอา deck นี้เนี่ยกลับมาใช้งานอีกครั้ง เพราะส่วนตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเล่น deck นี้เนี่ยพอสมควรเลย ส่วนจะเก่งหรือว่าเอาไปใช้สู้กับ meta ปัจจุบันได้ดีแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นจริงกันเลยครับ กับช่วงของ Deck Showcase นั่นเองล่ะครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ ขอพาเพื่อนๆ แวะไปที่ร้าน Penguin Card Game Community ที่ผู้เล่นการ์ดไม่ควรพลาด ร้านกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ มีการ์ดและอุปกรณ์เสริมจำหน่ายเพียบ แถมยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบเบิ่มๆ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ ชาวบางใหญ่นนทบุรีมาสนุกกันได้ พิกัดร้านอยู่สุดซอยม้าไม้การ์เด้นเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ประตู สาม แล้วมาเจอกับผมได้ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ Pokemon TCG ที่ร้าน Penguin Card Game นะครับ
No way.
ไฟเยอร์อยู่ไหน เปิดตาแรกมาก็คือน้องฮิโตคังเงะก็คือ <laughs> นั่งเหงาละ โอ้ แต่ละวันฮิตได้เลยนี่ ถ้าเขาไม่มีการ์ดบนเบนก็ จี จี แล้วนะเนี่ย มีแน่นอน นั่นไง มาละหนึ่ง No way เด็กอะไรวะ เกลาดอสปะ ตอนนี้เด็กน้ำมันก็ไม่มีเด็กอะไรแล้วปะ พิชู อ๋อ ไคริวอ่ะ ใช้น้องเมย์เลยครับ ต้องได้ไฟเยอร์ นี่ไงมาละ เอ้ย แต่เราก็จะยิ่งช้านะเนี่ย เฟรมแพดก็ไม่มี ถ้าตีได้หนึ่งน็อกก็จริง แต่ว่ามันก็ดิจี้ทิ้งไง มันก็จะยิ่งช้าเข้าไปกันใหญ่อะ จบ turn ครับ มีมนุษย์ลุงอยู่ในมือสองใบ แต่จริงๆกุสมาก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นปะ <laughs> เนี่ย ถ้าตาต่อไปเขา อีโวได้ก็คือ จี จี เลยนะ เพราะว่าแบบ Energy เขาพร้อมใช้แล้วอะ มีน้ำ มีไฟฟ้าครบละ Professor สวยรวย เอา candy มา จะได้ อีโวดอนเลย ไม่ ปะ หนึ่ง สอง สาม ขอสักสองจี้ปะ มาแล้วหนึ่ง อ่า โอเค เหลือแค่ อีโว ละ โห นี่เขาชาร์จจี้เผื่อใบหนึ่งใบสองอะไรอย่างงี้เลยปะ แล้วประเด็นพี่ดอนแม่งมีเลือดร้อยแปดสิบ ก็คือ โดนไคริวชก <laughs> อ่ะ ขอวางเลยละกัน เพราะว่า เผื่อเขาทำไคริวได้แล้วเขาใช้ซาบีน่าไง ผมก็ไม่อยากโดนงัดไปตี ขอชาร์จจี้อีกตาหนึ่ง แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวตาหน้า ถ้าเกิดยังอยู่นะ แล้วอาจจะติดเฟรมแพดแล้วตี ปะ ขอสักสองนะ ไฟเยอร์ ไป นะ มาแล้วหนึ่ง เยี่ยม ไฟเยอร์นั่นน่ารักจริงๆเลย เรานี่ก็เหมือนย้อนวันวานเหมือนกันเนาะ แต่นี่แหละมันเป็นข้อเสียครับทุกคน พอเราแบบ เรามีการ์ดช่วยชาร์จจี้ก็จริง แต่ว่าพอมันไม่มีการ์ดช่วยจั่วมันเลยช้าไง นี่ไงมาละ แต่ถ้าเขาเอาขึ้นมาเราก็ one hit ได้อะ แต่เขาก็ one hit เราอีกทีนึงเหมือนกันไง <laughs> one hit กันไป one hit กันมา อ่า เขายังฮะ เฮ้ยแบบนี้ดีกับเรานะ เพราะถ้าเขาเอาขึ้นมาปุ๊บเราไอ้นี่ได้เลย เอาดอนขึ้นไปปิดเกมได้เลย เนี่ย อันเนี้ยเราตีได้หนึ่งน็อกแล้วครับ ใช้ Flame Pad ไป ปัง อันนี้สรุปเราเล่น deck ใหม่กันอยู่ใช่ไหม <laughs> ก็คือในบอร์ดเนี้ยมี Flame Pad ที่เป็นการ์ดจากซองใหม่เพียงใบเดียว อ่า อ๋อ เขาจะใช้ไอ้นี่หรือเปล่า ผมว่าเขาน่าจะใช้ไคริวธรรมดาหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใส่มาใน deck อยู่นะ อุ๊ย ใช้สเปรย์ว่ะ แรงมาก ประเด็นคือเราจะถอยไฟเยอร์ใบนี้ยังไง ยื้อเวลาสุดๆ เกมนี้มันน่าจะจบช้ากว่าที่คิดแล้วล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถใช้ Flame Pad ได้ก็คือต้องติด สอง จี แล้วถอยเอาอะ งั้นเรา อ่ะเผื่อจั่วได้ candy เหลือการ์ดหกไป ตอนแรกไม่ค่อยอยากวางเท่าไหร่ จบ turn ครับ ชาร์จจี้ไป ยาวนานมาก เนี่ย ดวงเริ่มตกละ <laughs> เขาอะไม่กล้าเอาไคริวขึ้นมาหรอก เขารู้ไงเอาไคริวขึ้นมาก็โดนแน่ แต่เนี่ยผมเสียว่าเขาจะเขาจะใช้เป็นไคริวธรรมดา ขึ้นมาตีก่อน ซึ่งมันจะทำเราเสียเวลามาก อืม เออแต่เขายังไม่ได้มีแต้มน็อกเอาท์นี่ใช่ไหม อ่ะผมเก็บอีกหนึ่งน็อกเลย แล้วก็นั่นแหละครับ ตาหน้า ไม่ว่าเขาจะเอาอะไรมา ยังไงผมว่าเรามีสิทธิ์ชนะอยู่ละ อันนี้ขึ้นไป ไม่รู้ซะแล้วว่าเทพ late game ตัวจริงคือใคร ไคริวธรรมดาไม่มีทางที่จะชนะภายในการโจมตีครั้งเดียวอยู่แล้ว ถ้าบอร์ดเลือดเยอะขนาดเนี้ยใช่ไหม โอ้ อย่างละร้อยนี่ก็แรงอยู่นะ อ่ะ จี จี ครับ ขึ้นไปเลย ลิซ่าดง เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครคือมังกรตัวจริง <laughs>
A few moments later.
อืม รอบนี้เจิม โอ้ เปิดด้วยไฟเยอร์ก็ดีแหละ แต่ว่า โปเกบอลมันการันตี เอามาแล้ว วางสองใบเป็น <laughs> โอ้ ขอร้อง ต้องมาเจออะไรดีอ่ะ Professor ไป ผมอาจจะวางนกไฟด้วยเลยก็ได้นะ เผื่อเขาบังคับ retreat แล้วได้เอานกไฟอีกใบหนึ่งขึ้นนะครับ เพราะถ้าเอาใบนี้ขึ้นก็ต้องมาเสียเวลาทง เสียเวลาถอยอะไรอีก ได้แคนดี้มาละ เหลือแค่ดอน โหแต่ถ้า โอเค แต่ถ้าตาหน้าเขา อีโว ก็คือเราเสียนกไฟเลยอะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ตานี้ก็คือต้องติดจี้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ สวยครับ ความหวังอยู่ที่เธอแล้วนะไฟเยอร์ ขอสามเม็ดไปเลย ตาต่อไปจะได้แบบขึ้นไปตีสองร้อย ไป หนึ่ง สอง สาม มาแล้วหนึ่ง ขออีก <laughs> ได้เม็ดเดียว เม็ดเดียวมันจะไปพอทำอะไร ใช้ Professor ไปสองใบแล้ว เพราะฉะนั้น Flame Pad ต้องวัดดวงเอา ถ้ารอบนี้โดนตีตุยแล้วมี Flame Pad เราก็สามารถขึ้นไปตีหกสิบได้ <laughs> โคตรน้อยเลย อย่าเพิ่งอีโวนะ โอเค โอเค รอดไปฮะ เขาอีวีมาจั่วการ์ด แสดงว่ามือไม่ได้สวยเท่าไหร่ เออ เจอมังกรตัวจริงเข้าไป แล้วแต่ละตาที่แล้วก็เจอมังกร ตานี้กูก็เจอมังกรอีก ไป หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เออ ยิ้มออกละ มา จะกี่มังกรก็ไม่กลัวละ เราตั้งบอร์ดเสร็จละนะครับ นิมเฟีย ถ้าวันหนึ่งมันมีการ support ที่แบบสามารถเปลี่ยน Energy ที่ติดอยู่กับ Pokemon ให้กลายเป็น Energy ที่เหมาะสมแก่การใช้ท่าโจมตีอย่างเงี้ยเนาะ มันจะเวอร์ไปปะ <laughs> ลาก่อนนะไฟเยอร์ แต่หนูทำหน้าที่ได้ดีแล้วล่ะ เออ ไป อืม เฟรมแพดมาครับ จัดการมันเลย มังกรสามหัวเลยจะมาสู้หนึ่งหัว สรุปเขามีอีกใบหนึ่ง ลองนะบอกเลย <laughs> ไก่เหลืองยิ้มเลย ยิ้มทำไมอ่ะ ในเมื่อเรามีดอนธรรมดาอีกใบหนึ่ง โอ้โห อันนี้เขาวัดดวงแล้วล่ะผมว่าเขาในมือเขาอาจจะมี candy หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยแบบ โอ้โห จั่วขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีแล้วผมว่า เนี่ยหมดละ หมดสำรับละ ไม่แต่ถ้าเขาเสียใบนี้ไปเขาก็ไม่มีการ์ดตีแล้วนะ ถูกไหม ผมก็ จี จี เลยไง เล่นแบบนี้อันตรายนะ ผมว่าถ้าเล่นแบบนี้อาจจะต้องมีคุณยายหรืออะไรเงี้ยมาช่วยแบบดึงร่างเบสิกสักหน่อย ไม่แต่ถ้าแบบ แบบตุยด้วยร่างร่างสามก็สุดท้ายก็เท่าเดิมแหละ ก็ไม่มีร่างให้ใช้อยู่ดี เฟรมแพดมาฉ่ำ ทุกคนคิดว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์หรอปะ อยู่ๆวางการ์ดอะไรแบบที่สามารถตีได้ขึ้นมาอะไรเงี้ย ไม่น่ามีหรอกมั้ง <laughs> แอบเสียวเหมือนกันไง ผมว่าคง หรือไม่นะอะถ้าเอาชัวร์เอาแบบจบเกมเลยอะก็ใช้ซาบีน่างัดมาตี จี จี ไป กลัวจะโดนเซอร์ไพรส์ไง อยู่ๆมีการ์ดติดหนึ่งจี้ตีห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ จบครับผม อ่ะ มาดูว่าตาหน้าจะเจอมังกรอะไรอีกไหม เจอมังกรสองตาติดละ
A few minutes later.
มืดอีกแล้ว โอ้ รอบนี้เจอของจริงว่ะ ต้องรีบใช้น้องเมย์ละ ก่อนที่จะไม่ได้ใช้ ดีนะเราได้ติดจี้ก่อน แต่ใช้โปเกบอล ดาร์กไลท์ อือหือ ทุกคนว่าเขาจะตัดอะไร น้องเมย์หรือซาบีน่า ผมว่าน่าจะน้องเมย์ ไปละ <laughs> เศร้า อ่า โอเค ก็ยังพอได้อยู่นะครับ นี่ไง ไม่ได้มาแต่หนึ่ง ไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่มาถึงสอง วางไปเลย กันโดนบังคับ รีทีท ชาร์จี้ครับผม หนึ่ง สอง และสามครับ โอ้ยมีกระตุกด้วยว่ะ ว้าว เฮ้ย แสดงว่าดวงนี้ ตานี้อาจจะดวงดีนะเนี่ยทุกคน ติดหมดนี่แหละปะ เหลือแค่แคนดี้กับดอนละ สรุปเอาดวงมาใช้กับการชาร์จจี้หมด จวดหาดอนไม่เจอ <laughs> เฮ้ย อย่าพูด เดี๋ยวมันสมพรปาก ชิปหาย เขาใส่แอปโซตีหลังมาด้วย กุสมา อืม อ่ะ เผื่อตาหน้าได้ตีสักครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม ต้องแบ่งจี้มานิดนึงละ เพราะว่าเขาอาจจะสวิชเอาแอปโซใบนี้ขึ้นมาตีไง จริงๆด้วย โอ้โห มันโหดเกินบางทีน่ะ ผมว่าเขาตีใบนี้แหละ ไม่ใช่ใบไหนหรอก ใบอื่นไกล <laughs> โดนแน่ อือเหือ มีดอนแต่ว่ามันอีโวไม่ได้อ่ะ เอาไงดี ใช้กูสมาถอดแล้วกันนะ จะตีก็ตีไม่ได้ อ่ะ ชาร์จจี้ใบนี้แล้วกัน เพราะใบนี้เสียละ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เม็ดเดียว เนี่ย ดวงเริ่มไม่ค่อยดีละ <laughs> Professor อะไรไปไหนหมดวะ มาให้หน่อยสิ มาให้จั่วการ์ดหน่อย คือเราขาดเยอะมากนะเนี่ย ไปแล้วหนึ่ง เสียจี้แบบมหาศาลเลยอะ เออ สักที ขอ candy มา ลิซาดอน อ้าว ไม่มาอีก ตีก่อน เขาน่าจะถอยเอาแอปโซขึ้นมา หรือเขาจะตีนี่อีกทีหนึ่ง แล้วใช้ไซรัสดึงอะไรอย่างงี้ปะ ผมว่าแม่งแน่ๆเลยปะ ขอ candy หน่อย เยี่ยม I love it มา เขาไม่กล้าเอาขึ้นมาแล้วล่ะ แอปซึงแอปโซอะไรนั่น <laughs> ตีไป อีกอย่างหนึ่งเขาไม่สามารถ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้อยู่แล้วใน turn ต่อไปอะ อย่างมากก็ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ อะ บวกเลสเข้าไป ใช่ไหม ว้าว ยี่สิบ บวกกับอีกแปดสิบ ยังรอดอยู่นะครับ ตีเลย ให้มันจบๆไป เอ้า ยังจะมีอีกเหรอ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะในมือของเรามี ซาบีนา เรามีหนึ่งน็อกแล้วไง ต่อยเขาเอาดาร์กไลท์ขึ้นมาแล้วก็ชนะอยู่ดีนะครับ นี่แหละพลังของพี่ดอน เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าครับ บึ้ม เย่ ช่วงต้นเกมแอบแอบหืดขึ้นคอเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ deck Lizardon EX นะครับ ใน patch ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Mega Rising นั่นเอง คือผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะอยากจะหยิบเอา Lizardon EX อะมาใช้เล่น เพราะว่ามันมี damage ที่ค่อนข้างเยอะเนาะ คิดว่าน่าจะสามารถเอามาใช้สู้กับพวกแบบ Mega ได้อย่างแบบสูสี แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Lizardon EX เล่นยากเนี่ยก็คือเออมันเป็นการ์ดที่ไม่สามารถเก่งได้ด้วยตัวของมันเอง และมันต้องการแบบพึ่งพา การ์ดใบอื่นที่จะมาทำให้มันเก่งอ่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ อย่างที่บอกไปอ่ะ ถ้าคุณอยากชาร์จจี้ คุณใส่นกไฟมา คุณก็จะขาดการ์ดจั่ว แต่ถ้าคุณจะใส่การ์ดจั่วเข้ามา นั่นก็คือเอนเต้อย่างเงี้ย คุณก็ไม่สามารถชาร์จจี้ได้ทัน มันมันเลยเป็นแบบปัญหาที่ค่อนข้างหนักของเอ่อ Lizardon EX ไง แต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ถ้าเราดวงดีในการจั่วการ์ดช่วงต้นเกมสักหน่อย และเราสามารถตั้งบอร์ด Lizardon ได้ไวอ่ะ ต่อให้เป็น deck meta อันดับหนึ่งอย่างเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ deck meta อันดับหนึ่งนะครับ เป็นเอ่อ เมกาแอปโซ ดาร์กไลแล้วก็ไก่เหลืองใช่ไหม เราก็สามารถชนะได้ ต่อให้เจอแบบพวกเลือด สองร้อยสิบ เราก็ one hit ได้เพราะว่าเราใส่ จีโอวานี่เข้ามาด้วย เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะหยิบเอา Lizardon EX จากซอง Genetic Apex นะครับมาใช้สู้กับ meta ในปัจจุบัน และคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดวงในการจั่วการ์ดดีในระดับหนึ่ง ก็ลองหยิบไปเล่นตามกันดูได้นะครับ